สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับผมมาร์ทเกมเมอร์เหมือนเดิมนะ วันนี้ผมจะมาแจก mod นะ จะเป็น mod เหมือนเดิมนะครับ เป็น mod เสียงปืนนั่นเอง ก็ประมาณนี้เลย มีเสียง reload อะไรพร้อมเลย เสียงผมเป็นแบบนี้ขออภัยนะ ดูเวลานะที่ผมอัดเนี่ยดู เห็นไหมหกโมงเจ็ดนาทีเนี่ย ตื่นมาก็ทำเลย กลัวมันจะไม่มีคลิป เพราะว่า วันนี้ผมก็ไม่ว่างเท่าไหร่นะ ต้องไปทำงาน ไม่ใช่แบบงานอะไรนะ งานเอ่องานบ้านนี่แหละ งานช่วยพ่อแม่นี่แหละ นี่นะ โอเค มีเสียงข้างในรถนะ โอเค ไปดูรถคันอื่นต่อดีกว่า ผมให้เลือกระหว่างจะทำคลิปตลก What the fuck World of Tank อะไรวะเนี่ย World of Tank หรือให้ผมแจก mod ที่ได้กันโหวตก็คือแจก mod เยอะกว่า ไม่มากเท่าไหร่ก็เออไม่เป็นไร ก็แจกไปเถอะ คนมันยังติดตามไม่ได้เยอะเหมือนช่องอื่นเขา ก็ต้องทำไปนะ เสียงเกมดังหรือเสียงเกมเบาขออภัยด้วยนะ ตอนนี้ไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมรอ reload ก่อน อืม ก็มันเดิมมันแหละไม่มีเสียงอะไรมาก ใครขอ mod ก็มาเอาเลย ผมจะแจกเลยวันนี้แหละ คลิปลงวันไหนคือได้แจกแน่นอน หวังว่าจะชอบนะครับ ถ้าชอบก็ต้องกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ จะได้หามาแจกเยอะๆโอเค ไปดูรถคันอื่นกันเลยดีกว่าไหมเอารถคันไหนอีก เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ เอาแม็กแล้วกัน แม็กสิบสองทีเนี่ย มีเสียงครบนะ หน้าโหลดก็มี ตัดตอนมัน reload เสร็จแล้วกัน อ่ะ โอเค reload เรียบร้อย ข้างนอกรถ ข้างในรถ นี่ โอเค แค่นี้พอหอมปากหอมคอ โอเค จะมาดูเจ้าปืนกลยาวสามมิลลิเมตรแล้วกัน ปืนของน้องนะ รถคันนี้ โอเค จะเป็นยังไงไปฟังเสียงปืนเลย อ่ะ ต่อไปเสียงในรถ ปกติเหมือนเดิมนะ คือผมเล่น mod จนผมเบื่อแล้วเนี่ยว่า mod เนี่ย ไอ้พวก mod เสียง พี ซี เนี่ยโคตรเบื่อแล้วล่ะ ถ้าอยากมันให้มันมีเสียงเอ่อรายงานของรถประจำชาติคนอื่นก็ต้องไปโหลดทรัพยากรนะครับ ก็คงโหลดไม่ต้องไม่ต้องมากหรอก ไม่ต้องโหลดเยอะหรอก มันก็เออมันก็จะมีให้แล้วแหละเข้าไปโหลดนะนะ โอเค ก็ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ mod นะ ไม่มีอะไรมากเนาะ โอเค หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับผม โอเค ขอไลค์คนละไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ โอเค บ๊ายบายครับผม